เกี่ยวกับเวลาเนาะคือนักกับแข่งขันกับเวลาพอพอเร็วๆพอมาถือว่าท่านพอยืดถึงมายืดกาสามถึงมาคือว่าเก่งนะถือว่าท่าน
เขียนสิบห้า
มาหัวใจถึงเก่ามายืดกาถึงหามาคือ
สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาที
อืมมันท่านดูแลถึงเก่ามายืดกาถึงหามาคือโอ้เบาไปเนาะ พอรวดเร็วท่านแต่นะจะบอกให้นะจะบอกให้นะอืม
เอาไม่ทักหน่อย
ว่ามันคือร่ายเด้ออืม มือแต่อื้อนั่งก้อนก้อนแหละคือร่าย
แม่นจ้ะปู่
เนาะอืม
บ่ทัน
เออคือนั่งก็คือบ่ท่านนอนข้าอ้วนหลายอืม
<chuckles>
ข้างนั้นว่าบ่ทุ่งมาค่ะเอออ้าวบ่เชื่อดอกไปชั่งน้ำหนักเบิ่งเด้ออืมบ่เชื่อเออเอาแต่ชั่งมาอืม
ครับปู่
จักว่าชั่งเลยจักกิโลเก้าร้อยเจ็ดสิบกิโล
จักโลครับปู่
ป๊าดเก้าร้อยเจ็ดสิบ
เก้าร้อยเจ็ดสิบ
เออว่าแต่ของจอยด้วยเหรอไปท่องเบิ่งได้แล้วไปท่องเบิ่งได้แล้วแต่ทำเก้าร้อยเจ็ดสิบนั่นนะอืม เก้าร้อยเจ็ดสิบจัดด่วนจัดเต็มจัดด่วนจัดเต็มเพราะว่าเออมือนักกูกินเรือบ่ค่ะเออมากับน้ำหนักหลายตัวได้เก้าร้อยเจ็ดสิบมันบอก
จ้าปู่
เก้าเจ็ดศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์มาขน้ำหนักอีนักก็ก่อน พอหอนมือไว้คือบ้ามือนี่แหม กระทั่งมือนี่แหละ
จ้าปู่
เออไปช่างมาแล้วแล้วพอรักทางเบิ่งแล้วนะ อึ้งนั่งก็กอยว่าแต่แต่ของจอย
<chuckles>
คือแค่ก็ว่าเก็บถือบ่รู้เรื่องตัวไผบ่ตัวมันตัวพอ
ครับผม
รถหุ้นมาค่ะเออพอรถหุ้นบ่กินข้าวร้านดอกว่าค่ะร่มจังว่าหลายขีดว่าค่ะโอ้จะมาหาตัวอะไรของ ไปช่างเบิ่งได้เก่าร้อยเก็บถือเก่าร้อยเก็บถือ
Yes
เก้าร้อยเจ็ดสิบ
เอาก็คือเรื่องก่อนก่อน
จ้าปู่
แบ่งครึ่งกัน
จ้าปู่
เก็คือ
จ้า
คือไหม
โอเคจ้าปู่
คือเนาะ
จ้า
โอเค มือข้างนี้ อ้ามือหนึ่งมือคัดวันดีวันที่ยี่สิบห้ากคสองห้าหกห้าเอออึ้งร่างราไปทำบุญเรียบร้อยแล้วนะลูกเนาะไปทำบุญเออกลับมาแล้วอื้อพอบาขันยอดเงินก็ได้ช้องเปิดหามันแมงก็คือ มันบ่มันสองเปิดหาแล้วมันมันถามเปิดหานะ อืม
สามแปดห้า
ถามเปิดหาแล้วยอดเงินแมงว่าอื้อ
ให้แตงโมสกัดว่า
ครับสามแปดห้า ครับปู่
ถามเปิดหาอื้อร่างราว่าท้องเปิดหาบ่แมงนะ ยอดเงินถามเปิดห้าถูกต้องอืม ถูกต้องยอดเงินนะลูกนะคือถูกก็ได้อืมตรงกันเป๊ะ คิดหน่อยเดียว อืม ถือว่าได้เนาะอืมอาร่วมบุญร่วมแรงร่วมใจใช้ศรัทธากันทำบุญเนาะลูกเนาะอืม ไม่เป็นไรการทำบุญไม่บีบบังคับใครทำด้วยจิตทำด้วยใจนะลูกนะเอออย่าไปคิดเรื่องมากมายคิดแก่เฮาคือไปม่านขอกง่ำคือให้เฮามีความถูกแล้วลูกเด้อ จงเชื่อมั่นตัวเองพอสอนให้เชื่อมั่นตัวเองอย่าไปเชื่อคนอื่น เขาทับเขาทอเขาเบาอึ้งนั่งกระต่างปล่อยไปตามร่มตามแรงแล้วลูกเด้อ เฮากับเป็นทุกข์เฮาเออเฮามาคือเฮาเก็บเอามาคือกะอาฆาตพยาบาทกันเฉยๆเพราะฉะนั้นจงปล่อยวางจงปล่อยวางนะลูกนะ
ครับผม
เออปล่อยวางอย่าคืออึ้งนั่งมากมายในเมื่อว่าเฮาหูจักตัวเองผิดเออรู้จักแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างก็พร้อมที่จะอภัย แต่บางสิ่งบางอย่างรู้ว่าผิดก็ยังทำต่อไป คนแบบนั้นไม่น่าให้อภัยนะลูกนะ
จ้าปู่
คิดทำค่ะคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีก เตือนแล้วเตือนอีกสติยังไม่กลับคืนมาเนาะ ผู้กำขันต้องถูกลงโทษจากน้อย
ครับผม
เออให้หูจักคือให้หูจักคือจะระนาตัวเอง บ่มันพอบ่บอกบ่สอนได้ เออการกินการทานการใช้ชีวิตการเพียงโขกเพียงราบเออไม่ใช่ว่าให้งมงายขนาดนั้นนะลูกนะ บ่งมงายดอกพอกำลังเขียนคือ กำลังรู้ว่าพระสิท่านบ่สองทุ่มหนึ่งว่าค่ะ
<laughs>
บ่งมงายจ้าเขียนหรือพอมันจะงมเขียนว่าค่ะว้าเขียนแรงเนาะ
เขียนแนวทางให้ เอฟ ซี ปู่
เออหาเขียนไปเขียนไปเขียนให้มันถือแล้วล่ะยืมเขียนเขาเขียนเก่าศูนย์ลงไปเลย
เขียนแล้วปู่
ว่ามันว่าหูจักเขียน
ครับผม
เขียนตัวมันถือแล้วจะไปหาเขียนแต่ตัวมันเพี้ยนไว้ เปลืองเงินเปลืองข้าว
แม่นบ่ปู่
เนาะ เขียนกับเขียนให้มันถือเก้าถือกับเก้าถืออืม เออมันทันทุกดอกจะเปล่าตือตุ่มไปก้อนไข่ร้ายผู้ใดก็ได้อืม
ครับ
ถือได้ทุกดอกชักใช้ชักใช้ว่าฉันมือเท่าไหร่ถุงลงเหมิดออกมาหงายของทวน
<laughs> อย่าให้หงายท้องเด้อปู่เด้อมื้อนี้
อีพ่อคือบ่คอยเอาพ่อเขายังบอกหกศูนย์หกศูนย์อยู่นั่น
นั่น
หือ อ้าว <chuckles>
เอาอีกแล้วอีพ่อ พ่อเขายังบอกหกศูนย์แล้วก็เก้าศูนย์อยู่นั่นเด้อ
จ้าปู่ แม่นจ้ะ
น่ะเห็นว่าคันบ่หลงเบาก็ถือว่าถือคือเก่าเนาะ ชื่อตับต่อนะ เข้าใจเนาะ
เข้าใจครับปู่
เข้าใจเออนางกองกอ
จ้าปู่
เก้าศูนย์หัวชักลงเป็นไงเนาะ
จ้า
อืม
ได้แค่นั้นละอืมจะไปเอาวัวเอาร้านมันเปลืองก็เปลืองข้าวจะหาเรื่องการพนันแล้วลูกเด้อเออเรื่องการพนันว่าคือมันก็เป็นทุกข์นะ
ครับ
เออเพราะฉะนั้นผ่อนคลายนะลูกเนาะเอาพอผ่อนคลายก็ไปหาเอาวัวเอาร้ายสองสามหมื่นกับพ่อแล้วลูกเด้อ
จ้าปู่
เป็น
พ่อได้กินเออแรงจักน้อยจังถือนะอืมเออบอกแค่เองก็จะไปเรียนวัวเรียนร้ายหลาย
พันหก
เขียนเอาเขียนเอาลงเอาลงเอาเอาจักซื้อชาหามือกับพ่อบอกเขียนเองอีนั่นก็คอยคือกันเด้อ
จ้าปู่
งมง่ายคือหังละเขียนนะเขียนมันถือกัน
แตงโม
เขียนเขียนตัวใดล่ะจ้าปู่
เก้าศูนย์กันนะ
หือ
เขียนของเขียนให้มันถือกันมันร่องงั้นก็ร่องให้มันถือกันมันเออว้าโอ้ยพอกันมันหนังแบบว่าค่ะมันเป็นจังถือเนาะให้ลูกหลานคลายเครียดสักหน่อยเนาะเอออย่าไปคือ
จ้าปู่
ลงได้ไป
หลายลูกอย่าไปคือเรือคือมือเข้าเออรู้ว่าไรโยมว่ามีไผรู้โยงคงกับพันแล้วลูกเด้อปล่อยไปตามอารมณ์ชาวบ้านก็ดีเอออย่าไปคิดร้ายเรื่องนี้เรื่องคิดเออเขาว่ามาท่วงเอาแบบมือแรง
จ้าปู่
ผ่อนคลายไปเรื่อยเรื่อย
ครับผม
คือมันมีทางออกทุกอย่างมีทางออกมีทางแก้เพียงแต่เราจะแก้ไหมเราลูกเนาะ
ลงโยกได้เนาะ
จ้าปู่
อย่าไปคิดอะไรให้มันมากมายอย่าไปทับถมตัวเองให้เกียรติตัวเองเข้าใจไหมลูก
ครับ
เอออย่าหาอะไรเรื่องดื่มเอออย่างนอนกับมึงอะนอนมาเป็นจังขันดื่มแล้ว
ว่าแล้ว
<laughs>
โอ้ยมาเป็นจังขันมารยาทบ่ดีเลยอ้าปากว่าขัน
บ่มีฮอดดอกไม้
ว่าโตมึงกับเขาปากกู
บ่มีฮอดดอกไม้
รถบ้าจะคือ
ห้า
มันคือว่าจังขันเลย
ว่าจั่งใดก็
อ้า
ห้าเก้า
ว
หาเก้า <chuckles>
โอ้
ศูนย์
ย
ศูนย์
อ้าปากกว้างคัก ว่าขันว่า
อืม
เก่าเวิบจังว่าหยังพวกเก่าเวิบ
เก้าวึบ
อืม <chuckles>
โอ้ดื่มโอ้ดื่ม
ครับผม <chuckles>
มันหามอะไรแล้วพอหามความหาวหรือว่าค่ะ
<chuckles>
มันเป็นจังขันบ่เรื่อง
ห้าเก้า
ครับ
โอ้หาหาวกับหาวเท่านั้นแหละเออว่าได้หาวเลย
ห้าเก้า
เอาว่าจังไรผู้ใดถวายอีหยังกะว่ามาถวายปัจจุปัจจัยรวมทางของผู้ใดหรือของผู้ใด
<laughs> ไม่เคยสนใจ
เออร่างก็คอยว่ารู้เรื่องรู้ราวแล้ว
นาง
บ่สนมกสนใจเลย
เงียบอย่าง
น่ายังไม่ได้ก่อน
พร
เออนางอีหยังก็บ่รู้จักกับของ
ลงลงสองอันปู่
ต้องสองอันเลยบ่
เสียง
เออ
ต้องก้อย
เดี๋ยวปู
ของแตงโม
เขียน
เออร่วมทางร่วมถวายนางพนิพร
ไม่ค่ะ ว้า
นามสกุลหลิว
จ้าปู
หลิวพร้อมครอบครัวร่วมถวายร่วมทางเออ
เขาค่ะ
เออข้าบ่สนใจพอหลายเออกงกู้ชูกู้ชู
เดี๋ยวก่อน
สนใจอยู่ปู่อันนี้อันนี้อันนี้ของยิ้มเด้อ
อาให้ลูกหลานมีโชคมีลาภมีโชคมีไม้สุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาแต่มาหนาวหนาวนะลูกนะเฮงเฮงแล้วก็รวยรวย
หาจุด
สาธุสาธุปู่
อ่า มาเปิดจังสันตัวสายบุญพอ
F เอฟ ซี ต้องก้อยกับเอกครับปู
เออเอฟซี
ผมก็เลย
ผ่านทางอีนางกล่องกอดกับบักเขียเอกว่าแม่นบ่
จ้าปู
เนี่ยค่ะ
มือชุดชื่อหยามือคือทำไมมือเพลงถือมือนางอุบลมือนางนึกตายาเออหลายผู้หลายคนคือเสียงเรื่องนางบ่สามารถถืออ่านออกอากาศได้พอหายอีพอรู้ รู้โอเค รู้ได้นะลูกนะเออให้ลูกรักมือโขกมือหลับมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลเข้ามาเหงาเหงานะลูกเฮงเฮงแล้วก็รวยรวย มือแรกอาหารแรกเก้าชิบเก้าชิบอืมได้หรือเปล่า แล้วไปคืออีน้ำหมากมาก
เอฟซียิ้มครับ
อันนี้เอฟคือผ่านทางช่องยืมแล้วรวย
ครับผม
ให้มันถือทางแล้วก็ยืมเขียนหนังแล้ว กลับหัวกลับหางมาแล้ว
จ้า
ถือข้างบ่ล่ะปู่
เออ อันนี้ผ่านมาทางช่องยืมแล้วรวยเออ
ครับผม
เอามาถวายให้แล้วเลิกยืมเด้อถ้าชายอีพอคือเก่ามันอีพอบอกเลยว่าคือกระตามเขาว่าทางเพราะว่าแต่เก่าก็เคยวิกหนึ่งวิกถึงก่อนเรารู้ผัดว่าเนี่ย
ครับผม
ผู้ทำนึกได้นะยืม
ครับ
เออผู้ว่าจะฆ่าให้พ่อน่ะนะผู้ว่าคนก็อยากว่าเลยปล่อยกับปล่อยโพดเรียกร้อยโตทงมันก็ว่าค่ะเพราะว่าได้ปล่อยร้อยโตจักเถื่อ
<chuckles>
จ้าปู
แม่ไม่คิดตัวนึงมา
จ้าปล่อยแค่
เออ ปล่อยสองสามตัว
พัน
ปล่อยสองสามตัว
พันสอง
หาเรื่องหาราวได้คนแบบ ไม่ดีไม่ดีเนาะอืม
ครับผม
เออร้านตัวถือเป็นนักว่าคือพ่อกับพ่อเลยว่าเลยคือว่าเขียนหนังสือให้หัดเขียนกันเลย กูเราคนเรียนมาถึงเนาะ เรียนมาถึงร้อยนะแม่ลืม
ครับ
เออก็ต้องเรียนเขียนเลยแม่บอก
ครับผม
ก็เขียนแปดชุนอืม
แปดศูนย์
เออเพื่อถึงหอดวัดที่หนึ่งเนาะ
ครับ
แปดชุนขีดไว้ลืมขีดไว้อืมแล้วก็แปดหนึ่งแล้วก็ขีดไว้ลืมขีด
ครับ แปดหนึ่งปู่
แล้วก็แปดสองขีดไว้ลืมขีดไว้
แปดสอง อะ ขีดแล้วปู่
แล้วก็แปดห้าลืมขีดไว้
เอาแปดห้า โอ้
ขีดไว้ลืมอืม
เน้นแปด ขีดแล้วครับ
ไม่แข็งแล้วมาพอบอกเลยหลายตัว
โอ้ ครับผม
อืมมาร้ายบ่เรื่องร้ายบ่
บ่ครับ
ฮอดร้อยบ่เรื่อง
บ่ครับ มีสี่คู่ครับปู่
เขาอ่านบ่โอ้มาขึ้นหน่อยเขาเพิ่มจักหน่อยครับ
ครับ เอาล่ะวะปู่ <chuckles>
เพิ่มอีกบ่เรื่อง
แล้วแต่ปู่ครับ
เอาแล้วบ่
ครับ
เอาแต่บุญบ่เรื่องบ่เอาร่างเนาะ
โอ้ ล่างก็เอาปู่
เอาร่างบ่
ครับ
อื เอาชื่อหกนะเริ่ม
สิบหกบ่ปู่
เออคือเรียกหนึ่งก็เรียกหกแล้วก็ขีดจวดเรียกเรื่อง
เลขหนึ่ง
ครับผมจวด
เออแล้วก็ขีดหนึ่งกับหาเออเรื่อง
หนึ่งกับห้า
เออเมื่อเท่านี้แหม
ครับ <chuckles>
ว่าท่านหอดร้อยตัวรู้ไหม
สิบ
เมื่อแค่นี้แล้วลืมเด้อ
ครับ
ครับ
เออเมื่อขีดไม่ใช่ก็รัก
ค่ะ
ให้พออีกหลายก็มีแล้วเด้อไม่หยังอีกว่ะ
แตงโมค่ะเอ็มแตงโม
อันนี้ของอีนางแตงโมลูกโตเบอร์เออเออผ่านมาทักของอีนางแตงโมเออขอทำบุญน้ำไปเด้อแตงโมเด้อพระสงฆ์ทางบุญน้ำจากวันฉากอ่อนที่เพิ่นเฮ็ดต้นบักง่ายป่านนั้นเราถึงหอดคิ้วผู้ขาวว่าค่ะโอ้ใจร้อนเด้อลูกเด้อเอาตามที่พ่อขีดขีดขีดไว้มันเด้อลูกเด้อ
ครับผม
ให้มันมันให้โชคให้มันให้ร่ำให้รวยทุกผู้ทุกคนให้ถูกหวยทุกคนนะลูกนะ
สาธุสาธุปู่
เจริญเจริญเออใช้บุญองค์ปู่ที่ประค้าพ่อปู่ตานะลูกเนาะอืม
จ้า อวยพรวันเกิดจ้ะ
Happy birthday to you.
ม่วนม่วนเลย
Happy birthday to you. ดูทีที
อืม
อายุทีทีว่าฉันยืม
จ้าปู่
Happy birthday Happy birthday Happy birthday ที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 
ดูสิ
เอามาลงถ่ายด้วยทีทีไหมเรื่อง
ครับ
มียิ้มจ้ามีเจ้า
อ่ะของอีร่างหนังนางอังคณานามสกุลการพันธ์อ่าหายมือโขกมือหลับมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงนะลูกนะขอให้เงินไหลมาขอให้ทองไหลมาอายุสี่สิบสี่ปีนะลูกเนาะเฮงเฮงแล้วก็รวยรวยอ่ะ
สี่สิบสี่
รับแล้วพอรับให้แล้วแล้วลูกเด้อหมดยังลูกหมดยัง
แล้วค่ะ
หมดหมดแล้วครับปู่
ฮะ
แล้วจ้ะ
ยังไม่หมดหรอก
แล้วน้ำมะพร้าว
อืมมาก็ยังบ่หมดตัวเราหมดข้าวว่าได้กินเรียกว่าออกก็เลยคือว่าได้กินโอ้จะคือกินหนังดูโอ้กินรองข้อไว้ก่อนเนาะอืมอ้าวบาทหนึ่งให้ลูกร้านมือโขกมือหลับมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมากิจการงานเจริญก้าวหน้านะลูกนะ
<laughs> ครับผม
ทุกผู้ทุกคนรับรับมือด้วยลูกเจริญเจริ
สาธุ
ญ
สาธุสาธุสาธุ
สาธุปู่
คลิปนี้
ข่าวช่วงค่ำๆแลงๆเนาะครับมื้อนี้ก็ได้ขึ้นหอค่ำจักหน่อยครับเพราะว่าอ่าแม่ครูเพิ่นก็ไปธุระเพิ่งมาเนาะครับเนาะก็ขอโทษขออภัยหลายๆที่ เอฟ ซี รอฟังรอเบิ่งรอชมครับตัวเลขเด็ดๆอาหารแลงมื้อนี้คงจะทันเด้อครับเข้าฟ้าวไปจัดไปหาเด้อครับเด้อครับรอบแลงๆค่ำๆนี้ครับอ่าฮานอยหรือว่าไปสปป.ลาวประเทศเพื่อนบ้านเฮามื้อแลงนะครับเด้อฟ้าวไปจัดไปหาครับปู่บอกเก้าเจ็ดศูนย์ เก้าเจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์เด้อพี่น้องเด้อหรือว่าหนึ่งเก้าอ่าหนึ่งเก้าอีกตัวหนึงนะครับเนาะแอดยิมก็ลืมลงให้ครับหนึ่งเก้านะครับเด้อ หนึ่งเก้าครับ แล้วก็ ศูนย์หกนะครับเนาะศูนย์หก ครับ ครับนี่ครับ ไปหยิบไปหาสะ ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงหมานเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ท่านใดจะไปเที่ยวสปปลาวเมื่อแลงหรือว่าดาวโจร ครับหรือว่าดาวโจรรอบดึกๆดื่นๆเนาะครับเนาะสำหรับอ่า เอฟ ซี หลายท่านเนาะครับเนาะปู่ก็ว่า ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะอ่าแอดยิมก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกทุกท่านโชคๆมันๆลำๆไปรวยกับตัวเลขของปู่ครับหนึ่งสิงหาคมนี้ก็มีแปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดห้าครับปู่ก็เลยถามว่าลางเอาบ่สันว่าลางก็มีหนึ่งหก หนึ่งห้าอ่าสองตัวแล้วพี่น้องเด้อครับเลขปู่ก็มีหนึ่งคู่สองคู่สามคู่สี่คู่ห้าคู่หกคู่พี่น้องก็ฟังดีๆพิจารณาคักๆทุกคำบอกคำจาของปู่มีรางวัลครับ เอฟ ซี ท่านใดได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ขอให้โชคๆมันๆลำๆรวยๆครับสำหรับคลิปนี้แอดยิมกราบขอสวัสดีครับ